สวัสดีค่ะ นัดดีเกาจากสำนักงานใหญ่ค่ะ สำหรับท่านที่มีอาการอักเสบตามข้อ ปวดบวมอย่างรุนแรง มีภาวะกรดยูริกสูง ปวดร้อนบริเวณข้ออย่างฉับพลัน ซึ่งอาการส่วนใหญ่มักเริ่มต้นจากนิ้วหัวแม่เท้า และลุกลามไปยังข้อต่างๆ เช่นข้อเท้า ข้อเข่า และข้อมือ หากไม่ได้รับการรักษาและดูแลอย่างถูกต้องและตรงจุด อาการจะอักเสบรุนแรงมากขึ้น จนกลายเป็นข้ออักเสบเรื้อรังและอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมา เช่นโรคไต นิ่วในทางเดินปัสสาวะ และอาจรุนแรงถึงขั้นไตวายค่ะ วันนี้นัดขอแนะนำตัวช่วย ดีเกาเป็นสารสกัดธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสเตียรอยด์ ไม่มีผลข้างเคียง มีอย.รับรอง ซึ่งดีเกาสามารถช่วยในเรื่องของการควบคุมกรดยูริก แบบถาวร บำรุงไต ประสิทธิภาพการทำงานของไต และดูแลเรื่องเกาต์อย่างตรงจุดค่ะซึ่งมีผู้ทานและเห็นผลแล้วอย่างไร เชิญชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะ มันบวมแดง
บวมด้วย
แดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไร ก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ
สั่งมากี่กล่องครับตอนแรก
สั่ง กล่องสองกล่องค่ะ
สอง
กินไปได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ค่ะ
อืม กินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่
อ่ะ แล้วก็สั่งใหม่ แล้วก็กินครบสามเดือนรู้สึก
สามเดือนแล้ว
ดีมากเลย จากอาการที่
สบายตัวเลย
สบายตัว
การ ทรมานของเกาเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจากเตียงไม่ได้ผมทานมาได้หกเดือนแล้วฮะแล้วก็หยุดทานมาได้สามเดือนหลังนี้อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเกาต์อุดมไปด้วยเรมันเนียรูทหรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเกาต์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ